สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับมาพบกับช่องพาไปมั่ว Channel อีกแล้วนะครับ วันนี้ช่องพาไปมั่ว Channel นะครับก็นะครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกๆคนทุกๆท่านนะครับที่กดไลค์นะครับกด Subscribe ให้กับช่องพาไปมั่ว Channel แล้วก็เข้ามาพูดคุยกันในในคลิปนะครับทำให้วันนี้นะครับช่องพาไปมั่ว Channel นะครับครบ หนึ่งพัน Subscribe นะครับครบ หนึ่งพัน Subscribe ก็รู้สึกดีใจมากนะครับที่เดินทางมาถึงวันนี้นะครับก็มีสิ่ง ดีๆมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับดีบ้างไม่ดีบ้างก็ก็ขออภัยด้วยนะครับบางครั้งนะครับก็วันนี้มีกิจกรรมดีๆนะครับมาให้ท่านผู้ชมได้เล่นกันนะครับวันนี้กิจกรรมดีๆนะครับก็คือ เราจะ นำวัตถุมงคลนะครับของท่านหลวงพ่อรวยนะครับ เป็นวัตถุมงคลเหรียญนี้นะครับ เป็นวัตถุมงคลเหรียญนี้นะครับมาแจกท่านผู้ชมนะครับ กิจกรรมของเราก็ไม่ยากนะครับกิจกรรมของเราก็คือจะให้ท่านผู้ชมเนี่ยนะครับไปกดถูกใจเพจพาไปมั่ว Channel นะครับที่จะมีลิงก์อยู่ด้านล่างนี้นะครับจะมีลิงก์อยู่ด้านล่างนี้นะครับไปกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็แคปนะครับมาให้ อ่า เราดูนะครับแคปมาให้เราดูแล้วส่งมาทาง inbox ทางเพจพาไปมั่ว Channel นะครับพร้อมทั้งเขียน ข้อความว่าเพราะอะไรนะครับถึงได้ชอบหรือว่าติดตามช่องพาไปมั่ว Channel นะครับ ท่านใดนะครับให้เหตุผลได้ดีที่สุดและถูกใจผมที่สุดนะครับ กรรมการนะครับมีผมแค่คนเดียวนะครับในการตัดสินนะครับใครให้เหตุผลได้ดีที่สุด นะครับรับไปเลยนะครับ
เริ่มตั้งแต่วันที่ ห้า กรกฎาคม สองห้าหกสาม จนถึง สามสิบ กรกฎาคม สองห้าหกสาม นะครับ
ใครให้เหตุผลได้ดีที่สุดรับไปเลย รับไปเลยนะครับวัตถุมงคลนะครับหลวงพ่อรวยนะครับรุ่นแจกทานนะครับเหรียญนี้นะครับไม่ต้องพูดถึง เรื่องราคาเรื่องอะไรนะครับเรามาแจกวัตถุประสงค์ของเราที่เรามาแจกนะครับไม่ใช่ว่าอยากจะทำเพื่อการค้าหรืออะไรต่างๆนะครับ เรามาแจกเพื่อให้ท่านผู้ชมเนี่ยนะครับบางคนเนี่ย ยังไม่มีวัตถุมงคล ไว้บูชานะครับก็เอาวัตถุมงคลเนี่ยไว้บูชานะครับเพื่อเป็นสิริมงคลกับตัวเราและครอบครัวเรานะครับก็วันนี้ช่องพาไปมั่ว Channel ครับมีกิจกรรมดีๆมาให้ท่านผู้ชมได้เล่นกันนะครับอย่าลืมเข้าไปเล่นกันนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับกดแล้วก็ไปกดแชร์เพจถูกใจเพจแล้วส่งมาร่วมกิจกรรมกันนะครับสำหรับวันนี้บุญรักษาสวัสดีครับ